วันนี้พิมพ์ตั้งใจจะนำรถเข้าศูนย์ตามที่นัดไว้แต่ไม่มีปัญหาค่ะเพราะพิมพ์ได้นัดกับ Honda Drop and น o ไว้ล่วงหน้าแล้วบริการใหม่ Honda Drop and G o แค่นัดหมายล่วงหน้าแล้วนำรถกับกุญแจมาฝากไว้ก็ไปทำอย่างอื่นได้ช่วยให้ชีวิตพิมพ์ง่ายขึ้นเยอะเช็คเบื้องต้นเสร็จรเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอแจ้งความคืบหน้าปัดทำงานานะครับ เดี๋ยวพิมพ์้ีงไปประชุมก่อนนะคะขั้นตอนต่างๆก็ง่ายจะนัดหมายผ่าน Honda Official Line หรือสะดวกโทรนัดกับศูนย์เลยก็ได้ชอบตรงที่เขามีอัปเดตสถานาการซ่อมแล้วแจ้งค่าใช้จ่ายทางไลน์เลือกชํารลแบบอิมเพรสก็ได้สะดวกไม่ต้องเสียเวลาไปรอจ่ายที่ศูนย์ Honda drop and go ยังช่วยทำให้พิมพ์บริหารเวลาได้สบาย มอนด้ d r รอปแอนดกตอบโจทย์ชีทแบบเนือ n o r m a l จริงๆค่ะ